โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกอีก2วิธีนะครับในการทำให้เกม PUBG ลื่นไหลนะครับไม่กระตุกไม่หน่วงนะครับมันจะมีอีก2วิธีที่สังเกตได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ ที่มือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งหัดเล่นหรือเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับใครที่รู้แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับก็เป็นอีก2เทคนิคนะครับที่ผมนำมาแนะนำหรือว่ามาแชร์ให้กับทุกคนได้รู้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับมันจะมีอยู่2วิธีนะครับวิธีแรกนะครับ ก่อนที่เราจะกดเริ่มเกมนะครับให้ทุกคนมาตรงคำว่าเลือกโหมดนะครับ กดไปที่คำว่าเลือกโหมดนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะครับ มุมบนขวานะครับตรงรูปกากบาทนะครับว่าของเราเนี่ยก่อนที่เราจะเล่นนะครับว่ามันขึ้นเอเชียหรือเปล่านะครับถ้าใครที่เล่นอยู่ในประเทศไทยนะครับผมแนะนำให้เลือกเป็นเอเชียนะครับ ถ้าเราดูแล้วมันไม่ใช่เอเชียนะครับก็ให้เปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเอเชียนะครับ หรือถ้าใครเผลอไปกดเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเขาให้รอ60 วันนะครับเราก็ต้องรอนะครับหรือถ้าใครยังไม่ได้กดเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผมแนะนำอย่าเปลี่ยนเลยนะครับถ้าอยู่เซิร์ฟเอเชียก็ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเรากดเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ย เราจะต้องรอนะครับ เราจะต้องรอประมาณ60 วันเลยนะครับสำหรับถ้าเราเปลี่ยนไปใช้เซิร์ฟอื่นนะครับหรือว่าเป็น เกาหลีหรือยุโรปอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะกลับมาเล่นเอเชียอีกครั้งเนี่ยมันต้องรอ60 วันนะครับทุกคนลองคิดดีๆนะครับก่อนจะเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยถ้า ping มันเยอะนะครับมันจะทำให้เกม lag หรือกระตุกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเล่นเอเชียเนี่ย ping มันจะน้อยนะครับนี่ก็เป็นการสังเกตดูนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะครับว่าเราอยู่เซิร์ฟเอเชียหรือเปล่านะครับถ้าไปเล่นเซิร์ฟนอกนะครับแน่นอนนะครับกระตุกแน่นอนนะครับอาจจะมีบางช่วงนะครับที่มัน lag ๆหน่วงๆนะครับแต่ถ้าเป็นเอเชียเนี่ยผมแนะนำนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าลื่นแน่นอนนะครับเพราะว่า ping เอเชียเนี่ย มันจะไม่เกิน100นะครับประมาณ20นะครับ60 80อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้เลือกเป็นเอเชียนะครับ ทีนี้วิธีที่2นะครับก็ไม่ต้องออกไปหน้าไหนนะครับให้เราดูอยู่หน้านี้เลยนะครับ โหมดแผนที่นะครับหลังจากที่อัปเดตมาใหม่นะครับมันก็จะมีกิจกรรมนะครับเข้ามาไม่ซ้ำกันนะครับ เวลาที่เราเล่นนะครับให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับมันจะมีแผนที่ ที่มีกิจกรรมเข้ามานะครับอันนี้ผมยังดาวน์โหลดไม่หมดนะครับผมเพิ่งอัปเดตนะครับ ก็ในรอบนี้นะครับก็จะมี ก็อดซิลล่านะครับแล้วก็ คิงคองนะครับผม ถ้าเรา ติ๊กกิจกรรมนะครับแล้วเข้าไปเล่นแบบกิจกรรมเนี่ยแน่นอนนะครับเราจะต้องเจอกับเอฟเฟกต์แล้วก็ ทรัพยากรเพิ่มเข้ามามากมายนะครับถ้าโทรศัพท์ของใครที่สเปคต่ำนะครับหรือว่า ไม่สูงที่จะรับกับพวกกราฟิก หรือว่าทรัพยากรที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยได้นะครับ มันก็จะทำให้เกมของเราเนี่ยหน่วงนะครับ หรือว่ากระตุกนั่นเองนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ถ้าเราอยากเล่นแบบลื่นๆนะครับ ก็ไม่ต้องเล่นแบบกิจกรรมนะครับ ให้ติ๊กออกไปแบบนี้นะครับ ติ๊กเอากิจกรรมออกไปนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกแผนที่ไหนก็ตามนะครับ ให้เราติ๊กกิจกรรมออกนะครับ ให้เราเล่นแบบแผนที่ธรรมดานะครับ มันก็จะลดกราฟิก ลดพวกทรัพยากรต่างๆนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆในเกมได้เยอะเลยนะครับ มันจะทำให้เกมลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับ เวลาที่มันกระตุกนะครับ ของผมยังเป็นนะครับ เวลาที่เราเข้าไปใกล้พวกกอซิลล่าพวกนี้นะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์พ่นนู่นนี่นั่นออกมานะครับพ่นไฟพ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับออกมา มันก็จะทำให้เกมกระตุกนะครับหน่วงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็เป็น 2 เทคนิคนะครับที่ผมนำมาแนะนำนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ หรือว่าคิดว่ามันได้ผลนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมจะหาเคล็ดลับและก็เทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ ได้รับรู้กันต่อไป ได้รับชมกันต่อไปนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ